สวัสดีครับเกษตรCOVIDนะครับ ก็สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมทำวิธีการตอน แบบวิธีเร่งรากนะครับ ทำให้รากมันออกแบบหนาๆฟูๆเลยนะครับผม ก็ ไหนๆก็บอกวิธีการเร่งรากไปแล้วนะครับ หลังจากที่เราตอน นะครับเราก็ต้องตัดออกมาชำใช่ไหมครับ หลังตอนนั้นนะครับเวลาที่เราเอามาชำเนี่ยถ้าเรามีรากน้อยรากไม่ดีนะฮะรากไม่สมบูรณ์ มันก็จะอยู่ได้พักหนึ่งแล้วมันอาจจะตายไปนะครับทีนี้เรามีวิธีการที่ เร่งรากในขั้นตอนของการ ชำหรือในขั้นตอนของการปลูกนะฮะไม่เฉพาะที่ต้นไม้มาจากการตอนนะครับต้นไม้ที่เราปักชำอย่างอื่นหรือ ต้นไม้ที่เรา ปลูกแล้วเราอยากจะให้รากมันแบบ มาเยอะๆเพื่อให้ต้นมันโตเร็วพัฒนาการของรากมาอย่างรวดเร็วเนี่ย ก็ มีวิธีนะครับ แต่ต้องใช้ ปุ๋ยช่วยนะครับ ปุ๋ยตัวนี้นะครับ จะเรียกว่าปุ๋ยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ผมขอเรียกว่าปุ๋ยแล้วกันนะครับ แต่ว่ามันก็มาจากธรรมชาตินะครับ มันคือ แคลเซียมฟอสเฟต นะครับก็คือเน้นฟอสเฟตนั่นเองนะฮะเป็นตัวเร่งรากนั่นเอง นะครับผมมีแบบเป็นผงเนาะมันเป็นผงอย่างเงี้ย นี่ ผมก็จะเอาเนี่ย ไปโรย เพื่อให้รากมันเนี่ย ได้ขยายได้เร็วขึ้นนะครับ รากเนี่ยมันจะวิ่งเข้าหาฟอสเฟตนะครับมันจะเป็นการล่อรากนะครับการล่อรากให้รากขยายออกมายาวออกมาโตเร็วขึ้นแล้วก็ ทำให้ต้นไม้เนี่ย โตเร็วด้วยหลักการที่ว่ามันมีรากเยอะนะครับรากมันฟูรากมันเยอะแล้วก็ มันจะได้มีการพัฒนาของราก ต้นไม้มันก็จะมี รากใบกิ่งนะครับมีอยู่แค่นั้นนะครับที่จะทำให้ต้นไม้มันโตเร็วนะครับทุกๆชนิดไม่ว่าจะเป็นต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่หรือว่าไม้ดอกไม้ประดับนะครับก็จำเป็นที่จะต้องให้รากเยอะๆเข้าไว้นะเพื่อพัฒนาการของกิ่งและต้นและใบนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า ถ้าเราใส่ไอตัวแคลเซียมฟอสเฟตตัวนี้แล้ว มันจะ รากฟูขนาดไหน ไปดูกันเลย นี่เลยครับ นะฮะ ผมจะซูมให้เห็นใกล้ๆเห็นไหมครับ นี่คือกิ่งตอนนะครับกิ่งตอนที่ เป็นกิ่งมะเดื่อนะครับที่ตอนมาแล้ว มาจากตุ้มตอนเห็นไหมครับว่าเนี่ย มัน มันมาจากตุ้มตอนด้านล่างที่เป็นดินแล้วมันก็ ขึ้นมาจากดินนะครับ ไต่ขึ้นมาจากดินเพื่อที่จะมาหา ไอตัวแคลเซียมฟอสเฟตที่ผมโรยไป นะฮะอันนี้ผมโรยครั้งเดียว มันก็เนี่ยฮะรอบต้นเลยมันพยายามที่จะขึ้นมา กินตัวแคลเซียมฟอสเฟต เนี่ยฮะ นี่คือการล่อรากนะฮะอย่างที่ผมบอกคือ ล่อมันขึ้นมาแล้วรากมันก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆพอมันขึ้นมาพอมันโดนอากาศ พอมันโดนอากาศปุ๊บเนี่ย รากมันก็จะดำไป แต่ก็ไม่เป็นไร นะฮะด้านล่างก็จะขยายไปด้านบนก็จะขยายไปอันนี้คือต้น นี่ฮะต้นที่ตัดมาเห็นไหมฮะ ตอนแรกเนี่ยมันเหลืองทั้งต้นเลยเวลาตัดมาเนี่ย แต่ตอนนี้มันก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะฮะเนี่ย เริ่มแตกยอดใหม่เริ่มอะไรแล้วแต่ที่สำคัญคือ สิ่งที่เราได้เนี่ย คือรากมันครับ รากแบบฟูๆเลย นะครับ นะฮะ เราเอาไปปลูกพวกกล้วยไม้ นะครับหรือต้นไม้อะไรก็ได้ที่ มันต้องการราก รากฝอยอะไรเยอะๆอย่างเงี้ย เราก็สามารถ ใช้ตัว แคลเซียมฟอสเฟตตัวเนี้ย นะฮะหาซื้อที่ไหนครับหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับลองไปถาม ร้านขายต้นไม้ดูก็ได้ครับว่า เขามีไหมนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำหรือจะเป็นผงนะครับก็สามารถใช้ได้แต่ถ้าเป็นผงเนี่ย มันก็จะโรยแล้วมันก็จะเห็นอย่างเงี้ยฮะ น่าชื่นใจนะครับเวลาที่รากมัน ขึ้นมาขนาดนี้ไม่ใช่หนอนนะครับมันเป็นรากนะครับ ขึ้นมาขาวเลยนะครับอันนี้มันเริ่มดำไปบ้างแล้วเพราะว่ามันขึ้นมาเจออากาศปุ๊บมันก็จะ มีสีดำนะครับแล้วมันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ โอเคก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ นี่ก็คือเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งที่หลายๆคนเอาไปใช้ได้นะครับผมก็ยังไงซะเกษตรCOVIDวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับท่านที่ ชมจนจบคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามนะครับแชร์ไปให้เพื่อนๆเยอะๆเผื่อมันจะเป็นประโยชน์กับ เกษตรกรรุ่นใหม่นะครับซึ่งกำลังเริ่มที่จะมีเกษตรกรรุ่นใหม่เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเยอะนะฮะ การให้ความรู้นะฮะ ให้ความรู้ที่ถูกทางแล้วก็ได้รับการทดลองมาแล้วเนี่ยเป็นประโยชน์กับทุกๆคน เพราะฉะนั้นก็ถ้ามันเป็นประโยชน์กับท่าน มันเป็นประโยชน์กับคนอื่นๆกรุณาช่วยแชร์ให้ผมด้วยนะครับจะเป็นการขอบคุณอย่างมากนะครับนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเกษตรCOVIDด้วยนะครับสวัสดีครับ